ฮะ สน.พระโขนงนะครับยืนจับอีกแล้วนะครับ เอ่อ ท่านผู้เกี่ยวข้องทางงานผู้เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบนะครับสน.พระโขนงอ่าเดินจับกันเกลื่อนเลยนะครับ ใครที่เกี่ยวข้องนะครับ เขาทำอะไรกันอีกแล้วครับ อ่าดูหนะครับพี่กันดูหน่อยนะพี่น้อง อ่ายืนจับกันในหน้าเลยนะครับประชาชนเดือดร้อนรถติดจนเป็นเบื่อเลยนะครับ ขอผู้เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบเลยนะครับ อ่าพี่น้องรับเสียงไหลขอเข้าตรวจสอบนะครับสน.พระโขนงนะครับ ยืนจับนะครับทุกคันเลยนะครับ ดูการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเราดูห่างๆนะครับ สน.พระโขนงนะครับสน.พระโขนง อ่าพี่แจ็คที่ไหนครับพี่แจ็ค พี่แจ็คเข้าตรวจสอบเลยนะครับ อ่าระบาดอีกแล้วนะครับสน.พระโขนง รถติดเป็นเบือเลยนะครับ หน้าสอนอนะครับหน้าสอนอ อ่า หน้าสอนออะไรนะครับ พระโขนง ดูนะครับดูนะการปฏิบัติหน้าที่นะเรียกทุกคันเลยนะครับ เอ่อกลางถนนนะครับรถติดนะครับรถติด เอ่อยืนเรียกกลางถนนเลยนะครับ เข้าตรวจสอบเลยนะครับพี่น้อง ดูนะครับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เห็นกันชัดไหมครับเห็นไหม อ่า ดูนะครับดู ยืนกลางถนนเลยนะครับ หน้าสอนอพระโขนงนะครับ ประมาณหกเจ็ดนายนะครับ เรียกทุกคันเลยนะครับ คันไหนผิดสังเกตก็เรียกนะครับ ดูการปฏิบัติหน้าที่นะครับยืนขวางรถทุกคันเลยนะครับ พี่น้องชาวนักรบด่านเถื่อนนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ ใครที่อยู่ใกล้บริเวณนี้นะครับเข้าตรวจสอบหน่อยนะครับ เดินขวางรถเลยนะครับเดินขวางรถยืนขวางรถเลยนะ พี่แจ็คแซ่ล้อเข้ามารอบนึงแล้ว ได้ทำการเข้าตรวจสอบ แต่ก็ยังมึนนะครับ คำสั่งผบตรไม่มีความหมายนะครับไม่มีความหมายถือมันถือน้ำลายนะครับสั่งมันสั่งน้ำลายขี้มูกทิ้งนะครับ สั่งขี้มูกทิ้งกันวันๆนะครับ ไม่ได้ฟัง สอนอพระโขนงนะครับหน้าสอนอนะครับ ฝั่งหน้าสอนอนะครับอ่า จะมุ่งหน้ามา บี ที เอส อ่อนนุชนะครับ หน้าสอนอเลยนะครับ ยืนเรียกแล้วเดินเดินขวางรถนะครับ เดินกวาดรถทุกคันเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี นักรบด่านเถื่อนนะครับ เข้าตรวจสอบหน่อยนะครับ ประชาชนคนสัญจรไปมานะครับ เดือดร้อนนะครับโดนนะครับ ไฟแดงนะครับรถติดเลยครับรถติดไฟแดงเลย สี่แยกไฟแดงรถไปไม่ได้นะครับกักรถทุกคันนะครับเรียกรถเข้าทุกคันนะครับ สงสัยพักนี้อาจจะหิวนะครับหิว ไม่มีอะไรรับประทานนะครับ ดูนะครับดูนะ การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ สน.พระโขนงนะครับยืนจับไม่เกลื่อนเลยนะครับกลางถนนนะครับกลางถนน แบบนี้ก็ทำได้เลยเหรอครับ อ่าผบตร มีคำสั่ง แต่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามนะครับไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผบตรนะครับผบตรสั่งมาไม่มีความหมายนะครับสั่งเหมือนสั่งขี้มูกนะครับ เราก็นั่งดูห่างๆนะครับดูห่างๆ ก็เป็นช่วงนะครับช่วงที่รถติดนะครับไฟแดง ไฟแดงรถติดนะครับไปไม่ได้นะครับ หยุดรถกลางถนนนะครับ อ่าเพื่อที่จะจับนะครับเพื่อที่จะจับประชาชน รถที่ทำงานนะครับ อ่าพี่น้องนักรบด่านเถื่อนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ใครที่ว่างเว้นนะครับใกล้พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ขอเข้าตรวจสอบหน่อยนะครับ ดูการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เอ่อยืนจับหน้าสน.พระโขนงนะครับ หน้าสน.เลยนะครับ ไม่สนใจ อะไรแล้วครับ ช่วงนี้หิว ไม่รู้จะหาอะไรกินนะครับต้องกินกับประชาชนนะครับ เดือดร้อนนะครับเดือดร้อนกันหมดทุกคนเลยนะครับ อ่าเดินกักเดินขวางหมดนะครับรถวิ่งมาจะชนตายอยู่แล้วครับ ไปยืนกลางถนนเลยครับกลางถนนเลยนะกลางถนนเลยเบรกรถทุกคันคันที่อ่าน่าจะ ผิดเอ่อระเบียบหรือยังไงไม่ผิดระเบียบก็เรียกเข้ามานะครับรถกระบะคันนี้ก็เพิ่งโดนนะครับอ่าคันนี้ก็เพิ่งโดน อ่ากำลังออกมานะครับเนี่ยคันนี้นะครับ คันนี้นะครับเพิ่งโดนนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับไม่รู้ว่าเสียค่าปรับหรือว่า เอ่อโดนใบสั่งนะครับ อ่าคันนี้ก็สี่ล้อกลางครับสี่ล้อเอฟ กำลังจะออกตัวนะครับเคลียร์เสร็จนะครับ ไม่รู้ว่ายัดหรือเปล่านะครับ อ่าไปแล้วครับไปแล้ว อ่า ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง เดินให้ควักเลยครับเดินให้ควักเลยบริเวณ อ่าหน้าสอนอพระโขนงนะครับ สอนอพระโขนง ระบาดแล้วนะครับระบาด อ่ายืนนะครับ มีสเกลหลังนะครับสเกลหลัง สเกลหน้าอยู่ตรงแยกไฟแดงนะครับ ใครหลุดมาก็เจอคนนี้นะครับ ที่ยืนอยู่มอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวใหญ่ๆ ยืนเป็นตับเลยครับยืนเป็นตับเลย คันนี้ก็โดนนะครับมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็โดน อ่าโดนมาแล้วก็ไปนะครับ อ้าวบังทำไมล่ะพี่เอ้ย อ่ายืนกันเกลื่อนนะครับยืนจับกันเกลื่อนเลย ไม่รู้เขาทำไปเพื่ออะไรนะครับ ยืนจับไม่ได้ตั้งด่านนะครับไม่มีด่านนะครับ ไม่มีกลวย ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ มีแต่ ใบสั่งนะครับที่อยู่บนมือนะครับ ที่อยู่บนมือ คอยแจกให้กับประชาชนนะครับ นะครับยืนกักรถนะครับขวางรถนะครับ ขวางรถทุกคันเลยนะครับ ขวางได้ขวางไปจับได้จับเลยนะครับ เออ นะครับการปฏิบัติหน้าที่อ๋อครับโอ้โหวิ่งวิ่งขวางครับ วิ่งขวางรถเลยนะครับ วิ่งขวางรถนะครับเลนขวานะครับขวาสุดนะครับ วิ่งขวางรถไม่กลัวรถชนตายเลยนะครับ เออเจ้าหน้าที่นี้ไม่กลัว รถชนเลยนะครับ กระโดดขวางรถเลยนะครับ เออ เออ อ่าพี่แจ็คครับพี่แจ็คสวัสดีครับพี่แจ็ค เออพี่ป้อมนะครับสวัสดีนะครับ ที่เข้าชมนะครับ เออผมนั่งอยู่หน้าสอนอนะครับข้างสอนอแต่ ใกล้ๆกันหน้าเอ่อสอนอพระโขนงนะครับ จุดเดิมที่พี่แจ็คไลฟ์สดนะครับที่พี่แจ็คเข้าไลฟ์สด เอ่อไม่กี่วันนะครับ อ่าตอนนี้ยืนขวางรถจะชนตายอยู่แล้วนะครับ อ่าเดินขวางนะครับเดินขวางนะครับโอ้สองคนสามคนอ้าวป่วนแล้วครับ อ้าวยืนรถติดนะครับไฟแดงรถติด อ่าการสัญจรติดนะครับ อ่าชี้แล้วครับ อ้าวขวางหมดแล้วครับอ้าวปัดอ้าวปัดแล้วครับ อ่าแท็กซี่โดนเรียกนะครับ หนึ่งคัน อ่าของผม จอดอยู่นี่ตั้งนานแล้วนะยังยังยังไม่มีอะไร อ่า คงไม่ใช่รายได้ดีหรอกครับ น่าจะไม่มีกินนะครับไม่มีจะกิน ก็เลยต้องมาทำอย่างนี้กันนะครับ เออไม่รู้เขาทำไปเพื่ออะไรนะครับ สอนอพระโขนงนะครับสอนอพระโขนง อ่า จับกันเกลื่อนเลยนะครับจับกันเกลื่อนเลย ขวางรถขวางถนนนะครับ โดนอะไร อ่าครับยืนขวางรถครับติดนะครับรถติดนะครับไฟแดงนะครับ รถหลุดมาจากไฟแดงนะครับติดหมดนะครับ ติดหมดนะครับ การสัญจรนะครับจราจรติดนะครับ รถแทบจะชนกันนะครับกักรถทีหนึ่งนะครับ เอ่อยืนขวางรถทีนะครับ ขอบคุณครับอ่าผมขอจบไลฟ์สดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมขอไปทำงานต่อนะครับ